ไปใกล้ๆกันหน่อยดิ เอ้ยกูไม่ลบแล้วสัตว์สร้างภาพ เอ้ยมึงหยุดนิ่งๆให้กูถ่ายก่อนดิโอ้ยโรนโดเอ้ยไป ลบก็ลบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Best Channel นะผม สำหรับรถถังที่จะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นรถถัง เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ หนึ่ง นะครับผมซึ่งเป็นสายวิจัยของประเทศอังกฤษนะครับ จริงๆแล้วคันนี้มีหลายมันไปอยู่ในสายวิจัยหลายประเทศมากเลย อเมริกาก็มีนะครับ สำหรับใครเล่นสายอเมริกาก็เอามาเล่นได้นะครับ เยอรมันก็มี แต่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นของอังกฤษเนาะ ก็ข้อดีของคันนี้หลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตีนตะขาบนะครับถ้าถ้าเทียบกับ จี หก นะครับรถถัง จี หก ก็คือตอนเลี้ยวอาจจะได้เปรียบกว่าเพราะมันสามารถเลี้ยวได้เลยนะครับไม่ต้องแบบเคลื่อนที่ก่อนถึงจะเลี้ยวได้แบบล้อยางของ จี หก นะครับแล้วก็เรื่องของกระสุนนะครับจะเหมือนแบบว่าไอ้ไอ้นี้มันจะระเบิดเท่ากันนะครับก็คือ หกสิบเอ็ดมิลลิเมตรสูงสุดนะครับ ระยะการยิงก็เท่ากันนะครับ แต่ข้อเสียของคันนี้เลยก็คือเรื่องของการซูมนะครับ จี หก จะซูมได้ลึกกว่ามากเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมนะ แล้วก็รู้สึกว่าผมเล่นไปเนี่ยไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับคันนี้นะครับ เพราะด้วยความที่มันแบบซูมใกล้ๆอ่ะ ไม่ใช่ใกล้ดิซูมได้แบบ เห็นศัตรูไม่ค่อยชัดนะครับผมมันเห็นเล็กๆมันจะเล็งยากนิดนึงถ้าเราไปยิงไกลๆนะแต่ถ้าเป็น จี หก อ่ะสบายเลยนะครับถ้าเทียบกับสองคันนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าจุด B เพื่อที่จะหาศัตรูยิงกันว่ามาลองดูประสิทธิภาพกันว่าคันนี้มันจะ work ขนาดไหนนะครับผม ไปเลย โอ้ น้องหนูละ เอาไป สูงไปครับ เปลี่ยนจุดยิงเลยเพราะว่าไอ้หนูมันล็อกเราแล้ว โอเคไอ้หนูมันสนใจเราอยู่เราจะไม่ไปเด็ดขาด รถระบางครับ ลูกนี้ของมันอ่ะยิงนัดเดียวผมแตกเลย อันตรายครับอันตราย เป็นไม่ได้เลี่ยงครับ เย้ยไอ้ไอ้เปียก อึ๊บ ไอ้ <laughs> ลอดช่องสิงคโปร์ นะขอยิงก่อนนะ อ่าฮะโอเค เก็บไปหนึ่งครับ เร็ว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  หมับก็ให้หนึ่งดอก แล้วเหมือนจะมีมีรถขึ้นเนินตรงนี้มา มันไม่ยิงแปลว่ามันมันไม่เห็นเหมือนกันดิ เห็นมันลงไปแล้ว โอเคได้ มีคันหนึ่งอ่ะขวา ไม่รู้รถถังอะไร แต่อันตรายมากเลย ผมอยู่ใกล้กับมันเกินไป ดักเราดักได้ตรงนี้ รถตะข่ายชิบหายละ ชิบหายของจริงละ รถมันมีตะข่าย โอเคได้อยู่ได้อยู่กูมีศาลเจ้าคุ้มกันเว้ย โอ้ยเชี่ยละตาย ตายหมด ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้มาขนาดนี้กูตายให้ก็ได้ สะบัดซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง กูเดินหน้ากูเดินหน้า กูหยุดมึงเดินหน้ากูถอยหลัง กูถอยหลังกูสะบัด <laughs> โอ้เราเจอเยอรมันด้วยได้ข่าวว่าช่วงนี้หนูระบาด เราถังบอ ยู เรียบร้อย มันก็แค่เรื่องบังเอิญนะทุกคนเพราะผมจะแยกไปออกเลยว่าตรงนั้นคือรถถังอ่ะ นี่แหละสาเหตุที่ผมเกลียดต้นไม้ จริงๆไป จริงๆจริงๆเตรียมพร้อม อืมได้หนึ่ง นี่แหละปัญหาละ ไม่มีนะโล่งแล้วนะ ขวาว่าไง โอ้หนึ่งคันละ นี่ ค่อยๆหันไป หันไป มากกว่าเก้าร้อยอ่ะ งั้นจัดไปพันหนึ่งเลย ไป โดน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปชมผลงาน อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ ไปแล้ว เอ๊ะ มันพังไปแล้วเหรอหรือยังไงทำไมไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็ยังอยู่เนี่ย เอ้ยเอ้ยมึงเคลื่อนที่เหรอเคลื่อนที่เหรอใครเคลื่อนที่ ประมาณนี้ไป โดน ไป แต๋วแตก ยิงด้วยมือ ฮ่า ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ยีกูเหรอ ไป โอเคคิดว่าระยะนี้น่าจะได้อยู่ เราก็ต้องเซฟตัวเองเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโดนยิง ตรงไหนวะ เอาตัวเองก่อน ช่างแม่งตัวยิงไกลไปก่อน อื้อหือไม่โดน สูงนิดนึง ไป มับก็ให้ แตก ไม่มีนะ มันจะเป็นศัตรูอยู่ข้างล่างเนี่ย เอาไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อยดิ หวังว่ากูจะไม่ตายนะ ข้ามไปละ โอเคปลอดภัย คือ เออไม่เข้าข้างในว่ะ เอ้ย มันโดกเด็กโดกเด็ก ขอผ่านต้นไม้ต้นนี้ไปก่อน อืม เฮ้ยชิดไม่เข้าชิบหายละ ชิบหายละมันเห็นกูเออ ไหนวะ ไปโอเค มันตายซะก่อน อ๋อเสียงเพื่อนเสียงเพื่อน ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเพื่อน เออ ได้อยู่เว้ย มีไหมเออมีมีมีคันนึง โอ้โหมุมแย่มาก อ่าฮะ critical ไฟไหม้ อีกลูกหนึ่งก็น่าจะตายเลย โอเค ดีนะมันอยู่ด้านหน้าเครื่องพังอย่างเดียว เป็นตรงนี้ดีกว่า อย่าไปหมุนเยอะเดี๋ยวแบตหมด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทันไหม ไปได้อยู่ได้อยู่ เชี่ยมีคันนึงเหรออือ สยองละมึง อาจารย์เอตัวเองผู้มาด้วยปัญญา อ๋อสยองเลยเฮียเจอหนู เฮ้ อะทะลุด้วย เออ เกาะกูบางขนาดนั้นเลยเหรอ